นี่เทพเจ้ากวนอู กวนอูเลยเขาจะเป็นสี สีน้ำตาลนะสีน้ำตาลออกแดงๆนิดหนึ่งบางองค์ก็แดง ขึ้นอยู่การผสมผสานของ มวลสารนะครับ หัวเข่าเนี่ยจะใหญ่ เหมือนสาก นะเหมือนสากคก หัวเข่า ซอกจักแร้ฝั่งนี้จะลึก <coughs> ลงแขนเป็นรูปตัวยูนะครับ ฐานสิงห์ของเขาเนี่ยฐานนี้คือฐานสิงห์ ฝั่งนี้จะมีการตัดขอบ ชิดกว่าฝั่งนี้นะครับ นะ มวลสารนี่ต้องส่องถึงจะเห็นเม็ดหยกเม็ดดำเม็ดแดงอะไรต่างๆก็มีนะครับในแบบนี้ ในกวนอู พระเกศนี่จะไม่ตรงนะครับเราสังเกตดูพระเกศไม่ตรงนะ นะ ดูพระเครื่องก็ดูให้ให้มันเก่าก็พอนะครับให้มันเก่า แป้งที่มันอยู่ ที่มันขึ้นมาเนี่ยในองค์พระเนี่ย กรุณาอย่าเช็ด นะครับ อย่าเช็ด เนี่ยเอาจุ่มน้ำนะครับเอาจุ่มน้ำก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีการหลุดออกนะ